มานะฮะเช้าเช้าวัน วันเสาร์นะฮะวันนี้วันเสาร์เช้าเสาร์ที่สองนะครับ เดี๋ยวมานะฮะอัปเดตนะฮะรถบัสนะครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบคันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามีคันไหนบ้างนะฮะ มีจะจอดตรงนู้นตรงนี้นะแล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเฉพาะมีทะเบียนไม่มีทะเบียนมีเครื่องไม่มีเครื่องนะครับ มันก็จะไปชอบคันไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งมาทางไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สาม นะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี นะ เป็นค้นหาด้วยเบอร์โทรเลย ไปนะคันแรกนะครับ คันแรกก็เป็นรถทหารเก่านะครับ ไม่มีเครื่องยนต์เป็นโครงเข็นนะครับสำหรับเอาไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักไลน์เข้ามานะครับเป็น หก เมตรนะฮะส่วนคันที่สองครับศรีสะเกษกันทละเป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ หก อี นะครับ ตัว ห้า เกียร์ตัวนี้มีทะเบียนมีแจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะนะครับเป็นรถประมาณ แปดเก้า เมตรนะครับ ยางใหญ่นะตัวตัวนี้ยางใหญ่นะฮะตัวถังสวยอยู่นะ เป็นรถโบราณคลาสสิกนะครับ สายนี้ยังมีเครื่องอยู่ ใช้เล็กนะครับสองคันนี้ก็เป็นเครื่องหก บี บี นะฮะหกสูบทั้งคู่นะครับ แล้วก็ หก บี อี เอ้ย ดับเบิลยู โอ หก ดี นะฮะสองตัวนี้นะฮะก็ยังมีเครื่องยนต์แล้วก็ขับได้นะ มีทะเบียนมีอะไรครบหมดแหละนะฮะสองคันนี้แจ้งมเจ็ดเก้าไว้แล้วนะฮะชอรุ่งที่ว่านะฮะก็เป็นรถภาษีขาดนะครับภาษีขาดไม่รู้ว่าจะถึงสามปียังนะฮะมีเล่มทะเบียนทะเบียนยังไม่ได้แจ้งจอดนะครับ รถยังขับได้อยู่เป็นเครื่องยนต์ พี อี นะฮะเครื่องหน้าตัวนี้ไม่มีเบาะนะครับ ข้างในจะไม่มีเบาะตัวนี้เขาไปทำเป็นร้านขายของชำนะครับ ก็ขับมานะฮะรถขับได้อยู่นะฮะส่วนคันนี้นะฮะรถแอร์เครื่องกลางเครื่อง อีซูนะครับ เป็นเครื่อง อีซูเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ แอร์ไม่เย็นนะ ตัวนี้ต้องไปเช็คระบบเครื่องกลาง หก อาร์ บี ฮะทะเบียนมีนะฮะแต่ขาดนะฮะน่าจะขาดเกินแล้วนะมั้งนะฮะไม่แน่ใจแต่มีชุดโอนอะไรครบนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างเป็นสิบน็อตของดัตดับมั้งนะฮะสิบสองเมตรนะครับสองคันนี้สิบสองเมตรนะนะฮะส่วนคันนี้นะครับเป็นรถพัดลมนะฮะส่วนต่อมาเป็นรถพัดลมขับมาจากนครสวรรค์อยู่ประมาณสิบเมตรเก้าเมตรสิบเมตรประมาณนี้แหละครับผมเนี่ยไฟเยอะๆอย่างนี้เลยนะภายในก็ไม่ค่อยสวยนะจะซีดหน่อยข้างนอกก็สวยอยู่นะฮะตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ แจ้งจอดไว้แล้วแต่มันต้องไปย้ายย้ายต้นขั้วนะครับ อยู่ที่ภาคใต้นะต้นขั้วมันอยู่ภาคใต้ต้องไปย้ายคืนนะครับ ตัวนี้ต้องตามเอกสารคันนี้นะครับส่วนคันนี้นะฮะรถสวยๆประมาณสิบเมตรเครื่องช่วงล่างอีซูเลยนะฮะเขาโทรมาหาผมอยู่นะฮะว่าทะเบียนต้องมันก็อยู่ในต้นขั้วมันอยู่ประมาณ สามสี่ เจ้าคันนี้นะฮะสามสี่เจ้านะฮะซื้อต่อกันมาต้นขั้วไม้แรกเนี่ยอยู่กรุงเทพเขาโทรมาหาผมแล้วล่ะผมลงคลิปไปเขาก็โทรมาหาผมนะถ้าอยากได้เล่มก็ มีเล่มให้นะแต่ต้องตามแต่จะยากหน่อยนะฮะ ผมว่าแต่ไม่ยากหรอกนะฮะถ้ามีตังค์นะฮะตัวนี้ รถเป็นอ่าอีซู ช่วงล่างอีซูของล็อกกี้เลยแหละนะฮะเป็นเครื่อง หก เอช อี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะฮะก็ใครชอบคันไหนนะฮะก็ทรงไหนก็ลองมาดู นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะฝั่งนี้ก็จะมีสองคันคันนี้ก็เป็นรถ รถตู้นะฮะเป็นรถตู้นะครับตัวนี้เป็นจดทะเบียนเป็นป้ายขาวแปดสิบนะครับมาจากบึงกาฬก็จะมาจากคันเดียวกันกับตัวนี้นะฮะ ตัวชอที่วา ฮะคันนี้ก็เป็นซูเปอร์ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นประมาณประมาณเก้าเมตรสิบเมตรเหมือนกันนะฮะทรงใหญ่ยางเก้านะ เป็นเครื่อง หก เอช แอล นะฮะร้อย สองร้อยห้าแรงมีทะเบียนมีอะไรครบนะภาษีขาดประมาณปีหนึ่งตัวนี้นะครับใครไปทำรถนอนก็ลองมาดูนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะทะเบียนยังไม่ขาด ส่วนคันนี้ก็เป็นโครงเข็นนะครับเป็นไม่มีเครื่องยนต์มีทะเบียนมีอะไรครบหมดนะ ส่วนคันนี้นะครับมีครบหมดละนะฮะ เดี๋ยว นะฮะตัวนี้ประมาณสิบเมตรนะฮะสิบเมตรเนี่ย เอาไปทำโค้งเข็นเนี่ยผมเอาเครื่องออกคือ เผื่อใครอยากไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะนี่ฮะใครขอรูปเพิ่มเติมได้ก็ มานะฮะมามา ทักไลน์มานะครับ อ่ะ ฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นอีกสามคันนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันจะ ครบ <laughs> ถ่ายครบไหมนะฮะก็เอาถ่ายไปเรื่อยๆนะครับคันนี้เอา คันนี้เป็นหกเมตร หกเมตรนะครับหกเมตร หกเมตรโรงเรียนอนุบาล สัพพเลิศนะครับเป็นเครื่อง หก บี ดี มีทะเบียนมีอะไรครบหมดเลยนะตัวนี้แจ้งจอดไว้น่าจะแจ้งจอดไว้นะครับ เป็นเครื่องสี่สูบอ่าขับได้นะครับแต่มีอาการน้ำดันตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบฝาขาว ส่วนคันนี้นะฮะเป็นโครงเข็นนะฮะโครงเข็น นะครับเป็นเวลา <laughs> ยาวประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตร ประมาณนี้นะประมาณเจ็ดเมตรนะฮะ ก็เป็นโครงเข็นนะครับโครงสเตนเลสสวย นะ ไม่มีทะเบียนนะครับตัวนี้ มีทะเบียนอยู่แต่มันโอนไม่ได้นะสายนี้นะครับสายรอบเมืองมันจะโอนไม่ได้ตัวนี้นะฮะ เนี่ยภายในก็เดี๋ยวมาขอรูปอีกทีนึงนะฮะอัปเดตส่วนคันนี้เป็นช่วงล่างของ ดับเบิลยู โอ อ่าเป็นของ เอฟ ซี เลยนะตัวนี้นะครับใครหาอยู่ก็ลองมาดูนะฮะเอาไปทำรถดั้มรถอะไรได้เลยนะ ตัวนี้นะครับก็มีทะเบียนแจ้งมเจ็ดเก้าไว้เรียบร้อยฮะร้อยยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบนะครับเอาไปทางไหนทางนี้ดีกว่านะฮะ เป็นร้อยยี่สิบมี อ่าทะเบียนเรียบร้อย มามาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะก็ มันจะเป็นรถเข้าใหม่แล้วก็รถเก่าแล้วล่ะแล้วนะฮะ เนี่ยกันทละศรีสะเกษก็รอตัดนะครับ รอตัดอยู่นะฮะคันนี้ก็สิบสองเมตรเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี เครื่องน็อกนะฮะเครื่องน็อกนะ มานะฮะ เนี่ย บารมีแม่นะฮะก็ ยางสวยๆเลยนะครับใครมาก่อนได้กล่องนะยางมันตัวนี้น่าจะถอดได้ครับ คันนี้นะ ทะเบียนแจ้งมเจ็ดเก้าไว้เรียบร้อย เอกสารครบนะครับชุดโอนนะฮะ สิบสองเมตร ส่วนคันนี้นะครับ บวรทัวร์นะครับก็เป็นรถ กึ่งแอร์กึ่งพัดลมนะฮะเป็นแอร์แขวน เครื่อง พี อี ท่ออ้อมนะครับ เป็นเครื่องกลางเป็นแหนบนะฮะตัวนี้เป็นแหนบชั้นครึ่งนะฮะ สามเสาหรือเปล่านะฮะตัวนี้ ตัวนี้ก็มีทะเบียนภาษีน่าจะขาดเกินนะครับแต่ทำได้นะภาษีขาดเกินเนี่ยดีกว่า ไม่มีเล่มหรือหมายเลขไม่ตรงอะไร นะฮะ นี่ฮะสิบสองเมตรครับภายในสวยอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจอดนานขนาดนี้มันจะสวยไหม นะฮะ เดี๋ยวขอรูปเพิ่มเติมก็มาเอามาจากหนองบัวคันนี้มาคันล่าสุดที่เอามาขับมานะหัวหน้าสอนขับมาคันนี้ก็มีความ มีคนสนใจอยู่เยอะนะครับคันนี้ผมให้เขาทะเบียนเขาไปแจ้งจอดนะ เป็น เครื่อง พี อี สองเจ็ดห้านะครับเทอร์โบไม่มี อ่าอินเตอร์นะตัวนี้นะฮะสองเจ็ดห้านะครับเป็นรถสิบสองเมตร เป็นทรงใบไม้นะครับ ทรงใบไม้แล้วก็หมายเลขเครื่องไม่ตรงนะครับตัวนี้หมายเลขเครื่องไม่ตรง นะฮะทรงสวยอยู่นะฮะก็ลองมาดู นะฮะเป็นข้างหน้าสิบน็อตข้างหลังแปดน็อตนะครับเป็นข้างหน้าเบนซ์รุ่นเก่าข้างหลังเป็นนิสสันนะครับ ภายในก็รถจอดประมาณปีหนึ่งก็มีฝุ่นมีอะไรบ้างนะฮะ นะฮะเครื่องก็ไม่ตรงนะฮะไปก็จะมีอีกคันนึงนะฮะคันข้างหน้านี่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 คันนี้เจ็ดเมตรนะครับวิ่งนักเรียน เป็นเครื่อง หก บี บี ที่ รีวิวไปเยอะแล้วล่ะนะครับที่ว่า ลูกค้าเขาเอาไปแล้ว ขับไปส่งแล้วเขาไม่ได้มาจำไม่อะไรขาดทุนไปหมื่นกว่าบาทนะฮะ ก็เลยขับกลับนะครับเป็นรถนครสวรรค์ขับขับมานะ ทะเบียนมเจ็ดเก้าไว้นะฮะคันสีแดงเป็นเจ็ดเมตรนะครับ ใครหารถบัสอยู่ก็ วิ่งนักเรียนนะ ก็ลองมาดูนะครับช่วงนี้ก็รถบัสจะหายากหน่อย นะฮะ เนี่ย นะครับยี่สิบเก้าที่นั่งนะฮะ รถจอดนานแล้วจอดอยู่นี่ก็น่าจะปีแล้วนะฮะ เขาทำสีมาใหม่ก็เริ่มจางแล้วนะสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์นะครับช่วงล่าง เอฟ ด้วยนะ ตัวนี้ขับได้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันระบบถ้ารถจอดรถจอดเนี่ยไม่รู้ว่าระบบเบรกระบบอะไรมันจะเป็นอะไรบ้างนะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับ มันก็จะรถจอดมันก็จะขึ้นลงขึ้นลานะรถบัสไม่เหมือนหกล้อนะครับ ไม่เหมือนหกล้อสิบล้อนะครับสีมันก็จะเริ่มแตกเริ่มจางไป นะฮะเพราะว่ารถพวกนี้ไม่รู้เป็นอะไรถ้ารถจอดสีมันเชอะเลาะชอบแตกนะครับแต่ถ้ารถวิ่งนี่ได้นานอยู่รถวิ่งงานใช้งานนะ เนี่ย ข้างบน ก็อัปเดตรถบัสนะครับเอาแล้วก็ อีกสองวันนะฮะอีกวันสองวันนี้จะมีรถบัสเข้ามาใหม่อยู่ รถบัสแอร์นะครับวิ่งนักเรียนนะฮะแอร์ไฟฟ้าด้วยตัวนี้นะฮะ ก็คอยติดตามชมนะรถสภาพก็โอเคอยู่วิ่งงานทุกวันนะครับเดี๋ยวจะไปเอาอยู่ที่อุบลราชธานีใครหารถบัสแอร์อยู่นะฮะเห็นคลิปนี้ก็ทักมาเลยนะฮะเป็นรถยาวประมาณเจ็ดเมตรนะ นะฮะประมาณเจ็ดเมตรประมาณเท่าๆนี้แหละยาวกว่าประมาณ น่าจะยาวกว่านี้นิดนึงนะฮะ นะฮะอยู่อุบลเป็นสีขาวนะฮะ ก็ภาษีอะไรก็ครบหมดละ โอเคครับผม